ฮัลโหลเหมือสูงกูก็ค่ะเนาะเหมือสูงไอ้ก็เซค่ะเนาะในก็มาทบกับแรงช่อง YouTube TAI TONGLAO ค่ะเนาะเมื่อไหร่ได้มาเฮียงไหนอ่ะเขาได้มาสอนไล่ลบวิดีโอออกจาก YouTube นี่ค่ะเนาะเออเขาได้มาสอนไล่ลบวิดีโอออกจากจาก YouTube ค่ะเนาะอันที่ห้ามใครอันห้ามเกียกที่นั่นค่ะเนาะเขาได้มาลบออกแปดจาก YouTube นะเพื่อเพื่อเขาลบใน YouTube มันลบอะไรเนี่ยเขาได้มาสอนนี่ค่ะเนาะมีลายมันค่ะนะครับวิดีโอวิดีโอของเฮาจังไหนนะครับเนาะเพราะเคยลบเฮาลบได้ค่ะเนาะเพราะเขาจะได้มีแอปมันแทงอันนึงค่ะเนาะมาตัวเองค่ะโอเคก็ไม่เข้ามาใน Play Store ค่ะเนาะเข้ามาใน Play Store ไม้สั่งเนี่ยเขาได้มาโหลดเอาแอปอันนี้ค่ะเนาะแอปอันที่เขาติเปลี่ยนค่ะเนาะเขียนเข้ากว่าเขียนเข้า วาย ที นี้ก็โป้ค่ะเนาะกดตกลงอันไหนมันได้ออกมาทาง YouTube นี่เนาะเข้าไปเอาเขาเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นไหนแล้วก็นี่ค่ะเขาเอาในค่ะเนาะเป็นหางหมักล่อเป็นหางหมักล่อแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม YouTube ไหมค่ะเนาะ
Okay.
เออเขาก็เอาในกดเข้ากว่าพี่ไหนค่ะเนาะคาได้คาคาดาวน์โหลดเยี่ยวค่ะเนาะนะครับดาวน์โหลดให้เรียบร้อยค่ะเนาะเนี่ยเนาะโอเคเปิดดาวน์โหลดในเรียบร้อยแล้วไหนเขาออกกว้างนอกค่ะเนาะออกกับปึ๊บเด็กขึ้นมาหน้าจอค่ะเนาะนะครับเด็กขึ้นมาหน้าจอค่ะเนาะโอเคขึ้นมาหน้าจอให้ไหนเขาก็กดเข้ากว่าให้ไหนค่ะเนาะยากของเดมาเดมาหน้าหน้า YouTube ให้ไหนค่ะเนาะเดมาทาง YouTube ให้ไหนค่ะ
Okay.
เพราะมีหลายอันก็เขาเลือกเขากันไหนค่ะเนาะนะครับบัญชีนี่ค่ะเนาะกันไหนค่ะเนาะเพราะมีหลายอันก็เขาเลือกกันไหนให้ไหนค่ะคาได้ขัดเจอว่า TAI TONGLao นะคะเนาะเขาก็ถอยถอยขึ้นเนาะเปิดเข้ามาพอเข้ามาไหนเนาะมาหน้า YouTube พ่อนี่เนาะเขาเลื่อนคืนเลื่อนคืนเลื่อนคืนไหนเดี๋ยวหันวิดีโอสามอันนี้ค่ะเนาะนะครับเดี๋ยวหันวิดีโอสามอันนี้ค่ะเนาะเพราะว่าเขาใครหันเพิ่มเติมเลยค่ะเนาะใครหันเทียงอันเดียวใครรวบเลยค่ะเนาะเขากดก็ว่าเพิ่มเติมเลยค่ะเนาะพอกดก็ว่าปึ๊บนี่นะเขาก็เลือกหาวิดีโอที่เขาเคยลบค่ะเนาะที่เขาเกียกเช่นค่ะเนาะนะครับอะไรเขาเกียกเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมาสอนค่ะเนาะอะไรดีว่าสอนรูปไหนดีว่าสอนรูปเออสอนรูปบางหรือค่ะเนาะ เอาเป็นว่า ขัดสอนลบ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 อะไรดี อันนี้ค่ะเนาะ เอาเป็นว่าขัดสอนลบอันนี้อันนี้อันนี้ค่ะเนาะ เขากดเข้ากว่าที่นายปึ๊บนี่นี่ค่ะเนาะ นี่ค่ะนะ ข้าได้ลบอันนี้ว่าวิธีเปลี่ยนชื่อเพจนี่ค่ะเนาะ โอเคข้าได้ลบ อันไหนค่ะเนาะวิดีโออันไหนค่ะเนาะ เขาก็กดเข้ากันนะคะเป็นหางปากกานะคะเนาะ เอ่อหางเป็นหางกำจิ้มนะคะเนาะกดเข้ากันนะคะ ปึ๊บ เฮ็ดไหน เดี๋ยวก็กดเข้าทางกันนะคะ อันว่าการตั้งค่า ขั้นสูงเหมือนว่าไหนเนาะ โอเคเขากดเข้าภายในค่ะเนาะปึ๊บ นี่ค่ะเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาหน้าในค่ะเนาะ ออกมาหน้าในเขาก็กดเข้ากันนะคะ นะคะ ลบ จาก YouTube นี่ค่ะเนาะโอเคเขากดเข้ากันนะคะ ปึ๊บนะคะเดี๋ยวออกมาว่า ยกเลิกนะคะเนาะ แล้วก็ตกลงนะคะ แล้วก็ตกลงนะคะเนาะนะคะเนาะ เขาก็ เขาก็กดตกลงค่ะเนาะ ปึ๊บ ไปขวามือค่ะ นะคะมีเอาค่ะเนาะ ลบออกเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะเนาะ โอเคลบออกเรียบร้อยแล้วไหน ก็มันหยาบค่ะเนาะมีกันไหนค่ะสังเกตเคยลบวิดีโอ เอ่อออกจาก YouTube เขาเนี่ยค่ะเนาะ สังเกตเกี่ยวก็ สังเกตวิดีโอของเขาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปัน YouTube ค่ะเอ็ดค่ะเนาะนี่ก็ตามี สามร้อยเจ็ดสิบแปดให้ค่ะเนาะตาเฮ็ดให้ค่ะเนาะเฮ็ดไปหึงค่ะนี่ค่ะ โอเคหมายสูงค่ะเนาะไม่กันไหนค่ะเนาะยินชมกูก็ค่ะที่มาปั่นเฮียงมาด้วยกันค่ะเนาะ สังเกตก็กดไลค์กดแชร์บันอิดงอแค้นชมค่ะหมายสูงค่ะ